สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน อากาศดีดีค่ะมื้อนี้ อากาศดีอีหลีเด้อค่ะ อากาศลมพัด เบิ่งแหม ฟังเสียงลมพัด ลมพัดแดดออกเนาะค่ะเนาะ นกร้องเพลง ดอกไม้บาน ว่างั้นเถอะ อากาศก็พอดีเหมาะค่ะ บ่หนาวบ่ร้อน พอดีพอดีเลย มื้อนี้ก็มานั่งอยู่นำสวนเนาะค่ะเนาะ สวนหลังเฮือนเอื้อย เอื้อยก็เพิ่งเข้าเฮือนมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ไปท่าเรือกับแฟนค่ะ ไปเอาของลงเรือ จัดของคุยกันเนาะ เล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เห็นว่าอากาศดีแล้วมานั่งจึ้งอยู่แต่เหิงว่าเด้อค่ะ นั่งจึ้งอยู่ก็เลยอัดคุยไปนำกันเนาะค่ะเนาะ จักเล็กจักน้อยแม่นบ่ค่ะ เพราะว่าเป็นอากาศดี อากาศดี อากาศสดชื่นค่ะ ก็เอื้อยไปเอ็ดแต่มื้อนี้เอื้อยก็ทำเอาของไปลงเรือเนาะค่ะ ซื้อของไปลง ไปจัดเสิร์ตู้เสิร์อันที่ว่าเฮาน่ะใช้น่ะค่ะ ก็แล้ว แล้วก็พากันมา มาก็บักเหิงแล้วล่ะค่ะ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเลยว่านี่ มันอากาศดีเลยพากันมานั่งกินอยู่นำสวน แฟนเอื้อยก็เข้าไปเมื่อกี้นี่ เพิ่นไปเบิ่งแข่งรถ แข่งรถเพิ่นกำลังน่ะเริ่ม ก็มานั่งตากแดดนำกันสองคนนี่เด้อค่ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายลงเนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นอากาศดีๆ ก็สบายๆ กันว่างั้นเด้อค่ะ เบิ่งฟังเสียงลมค่ะ มีแฮงขนาด ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติ สะออนดอกกุหลาบสีชมพูนี่บานค่ะ ล้นเหลือ ดอกใหญ่ๆ นะคะ สีก็สดชื่น เบิ่งตื่นขึ้นมาแล้วก็สบายใจเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดอกไม้บานเนี่ย สำหรับเอื้อยเด้อค่ะ หลังจากนั้นมาเอื้อยก็เอ็ดแต่เอื้อยก็ไปจ่ายกับข้าวนิดๆ หน่อยๆ สำหรับกินมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะเอื้อยบ่ได้ซื้อของเข้ามาหลาย อาทิตย์หน้านี่ว่าน่ะไปล่องเรือกัน ก็เอ็ดธุระสักหน่อยก่อนค่ะ มันก็ยังบ่แล้ว คำว่าธุระแล้วทันก็พากันไป ก็ประมาณกลางอาทิตย์ เอื้อยว่า แต่ว่ามื้อเหลอแน่นอนนี่ยังบ่แน่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ถ้าเอื้อยไปมื้อเหลอเอื้อยก็จั่งบอกแม่นบ่ เดี๋ยวจะน้อยเพราะว่า อ้าว เอื้อยตุ๊กตาลาวเหี่ยไปก็เหลือหลายมื้อ บ่ได้ลงคลิปก็มีเด้อค่ะ ลางเทื่อก็ได้ ก็บางทีก็ อาจสิหลงเนาะค่ะเนาะ บางทีก็มันก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ เพราะเฮาไปน่ะหน้าน้ำว่างั้นเถอะปะ ก็พากันเบิ่งกันสองคนว่างั้นเถอะ ขับเรือไปกับอันแฟนเอื้อยนั่นบ่ค่ะ ไปอันเทื่อนี้น่ะไปทางอันเยอรมันทางเหนือค่ะ เป้าหมายหั้น แต่ว่าก็ต้องคงจะไปฮอดล่ะค่ะ หลังจากหั้นก็น่ะไปปรากเนาะค่ะเนาะ เชโกสโลวาเกีย ก็แต่ต้องเบิ่งซะก่อนว่าอันระบบน้ำแรงหรือว่าบ่แรงเนาะค่ะเนาะ เพราะเรือพี่นาดีมันเป็นเรือน้อยซี้นะ ก็แต่ว่าไปเยอรมันทางตอนเหนือนี่ตั้งเป้าไว้แล้วค่ะ ไอ้ที่ว่าเหลือจากนั้นไปได้ก็ต้องเบิ่งกันอีกทีเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ไปกันแบบสบายๆดอกค่ะ เพราะว่าบ่ได้รีบ บ่ได้รีบแต่เลย เอื้อยก็เลยไปเตรียมพวกอาหารกระป๋องแด่นิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ เอาไปไว้เวลาฉุกเฉินซี้ค่ะ อย่างอื่นก็ของสดค่ะ ของสดนี่ก็ไว้ไกลๆ ก็จั่งไปซื้อไปเสิร์นำตู้เย็น ก็ใส่ให้กันเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ เล่าสู่กันฟัง เพราะว่าในเอตเดซี้ค่ะ ก็แล้วก็มื้ออากาศสดชื่นเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็ยังบ่ได้ต้มเด้อค่ะ คำว่าเอื้อยต้มกาแฟแล้วเอื้อยน่ะออกมานั่งอันจึ้งอยู่ก็ค่ะ ถ้าเอื้อยอัดก็ได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่อัดก็บ่ว่ากันว่างั้นเถอะปะ ก็เอื้อย Tutaphafan ก็อวยพรให้เพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มีความสุขกับมื้อใหม่ค่ะ วันที่อากาศสดใส แม่นบ่ อากาศดีเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้บาน อากาศดีสดชื่น ก็เฮอมีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกคนแม่นบ่คะ กินข้าวแซ่บแล้วก็นอนหลับฝันดีเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าอันบ้านเฮามันก็เป็นตอนแลงแล้วเด้อค่ะ ตอนแม่นบ่ ก็คือมีความสุขเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ